ค่ะ ปัจจุบันนะคะจะทำหน้าที่เป็นหัวหน้ากลุ่มงานพัฒนาเครือข่ายและเทคโนโลยีสารสนเทศ โรงเรียนสุราษฎร์พิทยานะคะ เริ่มทำงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะคะ บรรจุครั้งแรกที่โรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคารนะคะอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี ทำงานอยู่ที่สายบุรีอยู่ สาม ปีนะคะ ก็ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ก็จะมา ย้ายมาทำงานอยู่ที่โรงเรียนสุราษฎร์พิทยา นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ ก็ย้ายไปช่วยราชการที่โรงเรียนบางประกอบวิทยาคม กรุงเทพมหานครนะคะ ย้ายไปเพื่อ ไปเรียนศึกษาต่อในระดับปริญญาโทนะคะ ที่มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ในเวลาสองปีที่ทำการศึกษา ก็ย้ายกลับมาทำงาน ที่เดิมนะคะ ที่โรงเรียนสุราษฎร์พิทยาค่ะ
ค่ะอาจารย์มีแนวคิดและก็มีเทคนิคในการสอนนักเรียนอย่างไรคะ
ค่ะ ในส่วนที่ในเรื่องของการทำงานการสอนนั้นนะคะ ครูก็จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาจากแต่ละปีการศึกษานะคะ ก็ได้สร้างออกมาเป็นโมเดลการสอนขึ้นมานะคะ ก็จะเป็น โมเดลการสอนที่ชื่อว่ากิติมาโมเดลนะคะ เพื่อพัฒนาคุณลักษณะและศักยภาพนักเรียนนะคะ เพื่อให้มุ่งไปสู่ความเป็นสากลนะคะ ทีนี้ในเรื่องของกิติมาโมเดลเนี่ยนะคะ มันมีขอขยายความหน่อยนะคะว่ากิติมาโมเดลเนี่ยมันมาจาก อะไรบ้าง ก็มาจากคำว่า K เนี่ยนะคะ K มาจากคำว่า knowledge management หมายถึงเรื่องของการจัดการความรู้นะคะ I Integrated Learning Management การจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ T Technology Computer Technology Computer I Independent Study การศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง M Mastery Learning การเรียนแบบรอบรู้ A Affective Domain จิตพิสัย จากการที่นำกิติมาโมเดลมาใช้เนี่ยนะคะ ก็ต้องนำมาประยุกต์ให้เพื่อ เอามานำสู่การใช้ในชั้นเรียนให้ได้ ก็ก็ได้มาจัดการออกมาเป็น หกหน่วยการเรียนรู้นะคะ จัดกระบวนการสืบสานองค์ความรู้สู่สาระสำคัญ สร้างสรรค์ผลงาน สื่อสารและนำเสนอสู่สากล ผลมุ่งบริการสังคม นะคะ โดยการใช้ในชั้นเรียนเนี่ยนะคะ ก็จะมีกระบวนการเริ่มมาตั้งแต่ ในในในชั่วโมงแรกนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ย แบ่งกลุ่มกันโดยกลุ่มที่มีความสนใจ ในเรื่องของปัญหาเดียวกัน หรือเรื่องที่ต้องการจะศึกษาเหมือนเดียวกันเนี่ยอยู่กลุ่มเดียวกันนะคะ ในในหน่วยการเรียนรู้ที่สองเนี่ยนะคะ นักเรียนก็จะต้องศึกษาความรู้สืบค้นข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ต สืบค้นข้อมูลจากแหล่งความรู้ต่างๆ นักเรียนอาจจะต้องไปสัมภาษณ์ นักเรียนอาจจะต้องไป ทำแบบสอบถามออนไลน์ นักเรียนอาจจะต้องไปสังเกต เพื่อรวบรวมความรู้ต่างๆ นะคะ โดยนักเรียนรวบรวมความรู้เสร็จแล้ว นักเรียนจะต้องเอาความรู้ที่ตัวเองได้สืบค้นหรือได้รวบรวมมา ไปลงไว้ในเว็บไซต์ส่วนตัวของแต่ละคนนะคะ ต่อไปจะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สามเนี่ยนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สามก็จะเป็นเรื่องของนักเรียนเนี่ยจะต้อง นำความรู้หรือศึกษาความรู้เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ เพื่อเอามานำเสนอผลงานในสิ่งที่นักเรียนได้สืบค้นข้อมูลมานะคะ โดยแต่ละกลุ่มเนี่ยจะต้องวางแผนแล้วก็เสนอว่า กลุ่มตัวเองเนี่ยจะต้องใช้นวัตกรรมอะไรในการนำเสนอผลงาน ยกตัวอย่างเช่น บางกลุ่มอาจจะเสนอในการทำหนังสั้น อาจจะทำสารคดี อาจจะอาจจะพัฒนาโปรแกรม หรืออาจจะทำคลิปวิดีโอ หรืออาจจะทำแอนิเมชันหรือ stop motion ซึ่งมีสิ่งที่นักเรียนสนใจเนี่ยมีหลากหลาย ซึ่งครูก็จะ เปิดกว้างให้กับนักเรียนว่านักเรียนสามารถ เสนอได้ตามที่นักเรียนมีความสนใจ หลังจากนักเรียนได้วางแผนแล้วว่าจะทำอะไร สิ่งที่นักเรียนสมาชิกกลุ่มทุกคนจะต้องร่วมมือกันในการทำงานก็คือ นักเรียนจะต้องแบ่งกลุ่ม แบ่งงานกัน นักเรียนจะต้องแบ่งงานกันในเรื่องของการทำงานว่า ในงานกลุ่มนี้ใครจะเป็นคนทำหน้าที่อะไร เขาจะต้องสืบค้นข้อมูลในการ ทำงานให้ ลึกจนกระทั่งสามารถเป็นถึงผู้เชี่ยวชาญ คือจะต้องเจาะลึกในแต่ละงานได้ เช่น ถ้าเป็นงานทำหนังสั้น คนที่เป็นครีเอทีฟก็จะต้องศึกษาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเขียนบท ต่างๆ ถ้าคนที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการตัดต่อ ซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการตัดต่อ สมาชิกกลุ่มก็จะต้องไปศึกษานะคะทำความเข้าใจฝึกการใช้ให้เป็น นะคะ หรือถ้า ในในกลุ่มมีหน้าที่ถ่ายภาพนิ่งภาพวิดีโอ เขาก็จะต้องไปศึกษาเรียนรู้นะคะในเรื่องของการถ่ายภาพหรือการถ่ายวิดีโอ นะคะก็จะเป็นการกระจายการทำงานกันนะคะเมื่อแต่ละคนเนี่ยไปศึกษาหาความรู้เรียบร้อยก็จะย้อนกลับมาสู่การทำงานกลุ่มอีกครั้งหนึ่งคือในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ หน่วยการเรียนรู้ที่สี่คือการสร้างสรรค์ผลงาน นะคะขั้นตอนตรงนี้ในการทำงานจริงจะใช้เวลาไม่เยอะแล้วเนื่องจากนักเรียนเนี่ยได้แยกกันศึกษาแล้วแต่ละคนเนี่ยจะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะงานของตัวเองแล้วมารวมกลุ่มในการทำงานนะคะเมื่อสร้างสรรค์ผลงานเสร็จแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือนักเรียนจะต้องนำผลงานเนี่ยออกมานำเสนอให้กับเพื่อนในห้องหรือกับบุคคลทั่วไปการนำเสนอเนี่ยอาจจะนำเสนอได้ด้วยวิธีการที่หลากหลายเช่นอาจจะนำเสนอโดยการทำโปสเตอร์ นำเสนอโดยการทำแผ่นพับ หรือการอัปโหลดเข้าใน YouTube แล้วก็เผยแพร่ให้บุคคลทั่วไปได้ดูได้นะคะในในหน่วยสุดท้ายนะคะคือผลมุ่งบริการสังคมเนี่ยจากผลงานของนักเรียนที่เรียนในชั้นเรียนนะคะเมื่อเรียนในชั้นเรียนแล้วเนี่ย สิ่งที่ควรจะเกิดกับการเรียนการสอนก็คือผลงานนั้นไม่ควรจะอยู่แต่ในชั้นเรียน เสร็จแล้วนำเสนอก็จบไปคงไม่ใช่แบบนั้นนะคะก็ควรจะ ได้เอาผลงานที่ทำให้เกิดประโยชน์นะคะ เผยแพร่ไปกับให้กับอาจจะให้กับในโรงเรียนหรือให้กับต่างโรงเรียนนะคะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนักเรียนก็ได้ใช้ประโยชน์เอาผลงานที่เกิดจากการเรียนมอบให้กับฝ่ายต่างๆได้เช่นอาจจะไป ชิ้นงานบางงานเนี่ยก็จะมอบให้ฝ่ายพยาบาลหรือฝ่ายกิจการนักเรียนหรืออาจจะมอบให้กับฝ่ายบริหารทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหลายๆชิ้นงานก็ ทางโรงเรียนก็ได้นำไปให้ใช้เกิดประโยชน์
ในฐานะที่อาจารย์เป็นครูผู้สอนในรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ อาจารย์จะประยุกต์ใช้เทคโนโลยีกับการสอนและก็การทำงานอย่างไรบ้าง
ในในเรื่องของในเรื่องของการเรียนการสอนนะคะ ก็จะมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ซึ่งในที่นี้ครูขอพูดในภาพรวมนะคะของครูคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนสุราษฎร์พิทยานะคะว่า ทุกท่านนะคะใช้มาตรฐานเดียวกันก็คือจะใช้ระบบเดียวกันนะคะเพื่อความเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็ทำให้เราง่ายต่อการพัฒนานะคะเพราะทุกสิ่งอย่างเป็นในในทางทิศทางเดียวกันเพราะ ก็เลยทำให้ นักเรียนเนี่ย ภายในหนึ่งปีเราสามารถที่จะใช้เทคโนโลยี Google Apps for Education เนี่ยนะคะมาใช้ในการการเรียนการสอนในโรงเรียนเนี่ย การใช้ Google Apps for Education เนี่ยนะคะเราก็จะใช้ในเรื่องของ ในเรื่องของการก็คงพูดรวมไปในเรื่องของการ บริหารจัดการไปด้วยก็คือก็จะใช้ในเรื่องของการตั้งแต่เรื่องของการเก็บไฟล์งานเอกสารนะคะ การ เก็บรวบรวมรูปภาพหรือข้อมูลต่างๆ การเก็บข้อมูลแบบสอบถามต่างๆนะคะซึ่งเป็นการเก็บออนไลน์เราก็จะใช้เทคโนโลยีเดียวกันในเรื่องของการก็จะทำคู่ขนานไปนะคะระหว่างการจัดการเรียนการสอนกับการบริหารจัดการ ก็คือการพัฒนาคุณครูวิชาอื่นๆเนื่องจากถ้าเราทำในเฉพาะในส่วนของนักเรียน แต่กับคุณครูเราไม่ได้พัฒนาควบคู่ไปก็จะทำให้เรามีปัญหาคือการบริหารจัดการก็อาจจะไม่ ไม่ราบรื่นเท่าไหร่หรือไปไม่ไปกันคนละทิศทางนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้นอกจากการใช้ในเรื่องของการใช้งานอื่นๆแล้วนะคะ ในวิชาคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็จะใช้ในเรื่องของ เป็นการบริหารจัดการการจัดการเรียนรู้โดยใช้ Google Classroom นะคะจัดการทำให้เรามีความสะดวกนะคะคุณครูผู้สอนเนี่ย มีความสะดวกในการ ในการจัดการเรียนการสอนนะคะสิ่งง่ายๆที่เห็นชัดเลยนะคะก็คือ เราสามารถที่จะปรับปรุงบทเรียนให้ทันสมัยอยู่เสมอนะคะเพราะว่าเราไม่ต้องอ่าไม่ต้องลงทุนไม่ต้องทำในกระดาษนะคะการสอบหรือการส่งงานต่างๆก็สามารถที่จะทำได้นะคะก็เข้าในหลักการที่บอกว่า anytime anywhere นะคะนักเรียนสามารถใช้จากที่โรงเรียนก็ได้ทำงานไม่เสร็จก็กลับไปทำที่บ้านได้นักเรียนสามารถทำจากมือถือได้อะไรเงี้ยนะคะก็จะทำให้เรามีความสะดวกในการสอนแล้วก็ความสะดวกอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือในเรื่อง ความสะดวกในเรื่องของ การติดต่อสื่อสารกับนักเรียนนะคะ ซึ่งการจัดการที่ทางโรงเรียนได้จัดการในระบบของโรงเรียนทั้งหมดเลยนะคะคือบุคลากรในโรงเรียนทั้งหมดทั้งคุณครูและนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนเนี่ย เราจะมีอีเมลของโรงเรียนให้นะคะแล้วก็สามารถทุกท่านสามารถใช้งานแล้วก็ทำให้การติดต่อสื่อสารเนี่ยสะดวก นะคะ สะดวกยิ่งขึ้นต้องการติดต่อกับเด็กหรืออะไรต่างๆก็จะติดต่อได้ง่ายขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการบริหารจัดการเนี่ยเราก็ประยุกต์นำมาใช้ในเรื่องของ โดยทางโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาเนี่ยเราก็จะมีการบริหารจัดการทางด้านเทคโนโลยีโดย การให้บริการข่าวสารข้อมูลต่างๆเนี่ยเราจะทำในระบบออนไลน์ก็บริหารจัดการผ่านทางเว็บไซต์โรงเรียน บริหารจัดการผ่านทาง เป็นสารสนเทศออนไลน์นะคะ แล้วก็ให้บริการในเรื่องของอย่างเช่นพวกภาพถ่ายของโรงเรียนอย่างเงี้ยนะคะโรงเรียนก็จะมีการให้บริการโดยคุณครูเมื่อหมดกิจกรรมต่างๆคุณครูสามารถเข้ามาเซฟได้เราจะทำย้อนหลังไว้ให้อย่างน้อยประมาณสามปีคุณครูสามารถย้อนดูผลงานหรือย้อนดูรูปภาพต่างๆได้
อยากให้อาจารย์ฝากแนวคิดหรือว่าเทคนิควิธีการสอนกับครูรุ่นใหม่อะค่ะ
ค่ะ ในเรื่องของแนวคิด สำหรับคนรุ่นใหม่ อยากจริงๆ จะให้เกิดนะคะคืออยากให้คุณครูเนี่ยได้มีการพัฒนาตนเองนะคะอย่างเสมอต้นเสมอปลายนะคะ อีกอันนึงนะคะก็คืออยากจะให้มีการคิดนะคะฝึกการคิดแบบเป็นระบบนะคะเมื่อเราคิดเป็นระบบ แล้วก็มีการจัดการความรู้ต่างๆที่เราสืบค้นได้มาเนี่ยนะคะ เอามาเก็บไว้ให้มีความง่ายสะดวกต่อการใช้งานนะคะและสิ่งที่อยากจะให้เกิดต่อจากการเก็บความรู้ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยนะคะอยากจะให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันกับเพื่อนในโรงเรียนหรือเพื่อนต่างโรงนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะอีกประเด็นหนึ่งก็คือนะคะก็คืออยากจะให้คิดบวกนะคะการคิดบวกเนี่ยนะคะจะก่อเกิดให้เกิดในเรื่องของการพัฒนาผลงานนะคะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือจะทำให้เราเนี่ยมีความสุขในชีวิตนะคะ เมื่อคิดบวก สิ่งต่างๆเกิดมานะคะเราจะมีการปรับปรุงพัฒนาแล้วก็จะก่อเกิดให้เกิดผลงานที่มีคุณภาพยิ่งขึ้นนะคะ ประเด็นหลักอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือในเรื่องของ สิ่งที่อยากให้เกิดกับวงการศึกษานะคะก็คือ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะคะพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงนะคะแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
คุณครูกิติมาเพชรทรัพย์นะครับ เป็นคุณครูที่สอนในวิชาคอมพิวเตอร์ครับ ในความเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับ คุณครูจะเก่ง คุณครูจะถนัดในด้านของการถ่ายทอดความรู้ให้แก่นักเรียนครับ ผมเรียนกับคุณครูนะครับ มาตั้งแต่ตอนม หนึ่ง ถึงม หก ครับ แต่ละปีการศึกษาที่ผมเรียนมานะครับ คุณครูจะมีรูปแบบการสอนที่แตกต่างกันไปครับ อย่างเช่น คุณครูจะใช้สื่อออนไลน์ สื่อวิดีโอควบคู่ไปกับบทเรียนครับ บางปีนะครับ คุณครูก็จะให้เรารวมกลุ่มกัน เพื่อสร้างสรรค์ผลงานกลุ่ม อย่างเช่น หนังสั้น โครงงานคอมพิวเตอร์ บางครั้งนะครับ คุณครูก็จะให้เราแข่งขันกันสร้างสรรค์ผลงาน และผมคิดว่ารูปแบบการสอนที่คุณครูสอนมานะครับ ช่วยให้นักเรียนมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจในบทเรียนเรื่องวิชาคอมพิวเตอร์มากเลยครับ
ผมชื่อนายณัฐพล จุฑามาศนะครับ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สามนะครับ ภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่นะครับ ผมก็เป็นหนึ่งในศิษย์เก่าของโรงเรียนสุราษฎร์พิทยานะครับ ถ้าจะให้พูดถึงอาจารย์ กิติมาเพชรทรัพย์นะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์อยู่ สอนวิชาคอมพิวเตอร์ที่โรงเรียนสุราษฎร์พิทยานะครับ ผมก็เป็นหนึ่งในลูกศิษย์ของท่านนะครับ ถ้าพูดถึงท่านเนี่ยผมถือว่าอาจารย์กิติมาก็เป็น ครูต้นแบบนะครับเป็นอาจารย์ต้นแบบคนหนึ่งนะครับที่อาจารย์รุ่นใหม่ๆหลายๆท่านนะครับสามารถนำไปเป็นแบบอย่างได้นะครับ อาจารย์ตั้งใจถ่ายทอดวิชาความรู้นะครับเพื่อ พยายามให้ลูกศิษย์สามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่และมีความสุขกับการเรียนนะครับอาจารย์พยายามสอนอย่างเต็มที่นะครับคนไหนไม่เข้าใจอาจารย์ก็จะพยายามเจาะลึกลงไปแต่ละคนเลยนะครับ อาจารย์ก็จะมีความรักและเข้าใจศิษย์นะครับพยายามศึกษาธรรมชาติของนักเรียนแต่ละคนนะครับเหมือนเด็กๆที่มาทำโครงงานหรือว่าส่งโครงงาน ส่งงานแข่งขันงานหัตถกรรมต่างๆแบบนี้อาจารย์ก็จะพยายามที่จะ เข้าถึงนักเรียนแต่ละคนว่าแต่ละคนเนี่ยขาดแคลนตรงไหนมีความบกพร่องตรงไหนต้องต้องเสริมหรือเพิ่มเติม อย่างไรบ้างนะครับ และอาจารย์จะบอกเด็กเสมอเมื่อเวลามีการแข่งโครงงานหรืองานต่างๆนะครับอาจารย์ก็จะบอกว่าเราอย่าไปเครียดนะครับอย่าไปยึดติดกับรางวัลหรือเราจะต้องไปคิดว่าเราต้องชนะเท่านั้นนะครับเราทำทุกอย่างของเราอย่างเต็มที่ ได้ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้เป็นความตั้งใจของเราแต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ของการเรียนอย่างหนึ่งนะครับถือเป็นการเรียนนอกพื้นที่นะครับอาจารย์พยายามพูดย้ำเสมอนะครับและเด็กก็จะแบบไม่มีความกดดันไม่มีความเครียดในการทำงานแล้วก็ทำให้เด็กทำงานออกมาอย่างเต็มที่และก็ผลออกมาก็ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับก็คือได้รางวัลชนะเลิศหรือรางวัลอะไรรองชนะเลิศประมาณนี้ครับก็แล้วแต่ แล้วแต่แต่ละคนไปนะครับก็เป็นเป็นที่น่าพอใจครับ อาจารย์กิติมานะครับเป็นอาจารย์ที่สามารถปรึกษาได้ทุกเรื่องนะครับสามารถไปคุยเรื่องเล่นๆสนุกๆกันก็ได้หรือว่าใครมีปัญหาอะไรทางการเรียนหรือมีปัญหาตรงไหนไม่เข้าใจก็สามารถให้อาจารย์เป็นที่ปรึกษาให้ได้นะครับ สำหรับการมาเรียนในมหาลัยได้ได้นำ ข้อคิดอะไรจากอาจารย์มาใช้บ้างนะครับอาจารย์ก็ ก็ก็บอกอยู่เสมอนะครับก็ก็เคยคุยกับอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าเรามาเรียนแล้วเนี่ยเราต้องพยายามที่จะเข้าถึงอาจารย์นะครับเหมือนเหมือนตอนแรกเหมือนกันนะครับก่อนที่ว่าผมไปเรียนที่โรงเรียนสุราษฎร์พิทยาผมก็ติดต่ออาจารย์นะครับตอนนั้น พยายามเข้าถึงอาจารย์นะครับจึงได้กลายเป็นลูกศิษย์นะครับของเด็กฝ่ายคอมของห้องคอมของโรงเรียนนะครับพอมาเรียนมหาลัยก็เหมือนกันนะครับเราอยากเราสนใจด้านไหนเราก็ต้องดูว่าอาจารย์ท่านไหน ชำนาญด้านไหนนะครับแล้วก็พยายามที่จะเข้าถึงอาจารย์ท่านนั้นนะครับเพราะว่าเราเป็นนักศึกษานะครับเราก็ต้องพยายามเข้าถึงอาจารย์อยู่แล้วนะครับ ครับ
ครับก็ถ้าให้พูดถึงอาจารย์กิติมานะครับก็คงต้องพูดตั้งแต่ที่ผมเข้าโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาในชั้นม หนึ่ง เลยก็คือผมเนี่ยมีความสนใจทางด้านคอมพิวเตอร์อยู่ก่อนแล้วซึ่งอาจารย์กิติมาเนี่ยได้เปิดชมรม ไอ ซี ที ของโรงเรียนขึ้นมาซึ่งเปิดกว้างให้นักเรียนที่มีความสนใจเนี่ยได้เข้าไป อยู่ในกลุ่มได้ในแล้วก็สามารถศึกษาเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับด้านคอมพิวเตอร์ได้อย่างอิสระซึ่งก็เริ่มแรกเนี่ยผมก็ได้เข้าไปแล้วก็ได้ ลองเรียนรู้ด้านเกี่ยวกับ robot ก่อน และต่อมาก็ได้ลองไปได้ไปแข่ง robot นะครับ แล้วก็ต่อจากนั้นก็เกี่ยวกับด้าน อ่า แอนิเมชันที่ผมมีความสนใจ อยู่อยู่แล้ว อาจารย์เขาก็ได้ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี ให้ความรู้ อ่า ซึ่งแต่ว่าอาจารย์เนี่ยเขาก็ไม่ได้เก่งทางด้านแอนิเมชันโดยโดยตรงนะครับ แต่อาจารย์เขาก็ อ่าพยายามศึกษา อ่าสิ่งต่างๆเกี่ยวกับแอนิเมชันเนี่ยแล้วก็คอยมาสอนผมอยู่ตลอด นะครับ ซึ่ง เอ่อเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับผม เพราะว่าเอ่อผมเนี่ยก็แค่สนใจในด้านนี้อยู่ก่อนแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ศึกษาอะไรจริงจังนะครับ อ่า ต่อมาก็ผมได้ลองไปแข่งเกี่ยวกับการออกแบบอ่า ผลิตภัณฑ์สามมิตินะครับ ซึ่งก็ได้อาจารย์กิติมาเองนั่นแหละครับ คอยช่วยอ่าสนับสนุนแล้วก็ให้ความรู้ต่างๆ แล้วก็ต่อมาก็ได้แข่งอ่าหนังสั้น ประกวดหนังสั้น แล้วก็อ่าแข่งตัดต่อวิดีโอ นะครับ แล้วก็รวมถึงการได้อ่าลอง ทำอ่าเว็บหรืออะไรร่วมกับอ่ากลุ่ม ไอ ซี ที ของโรงเรียนนะครับ ซึ่งก็ได้สอนอะไรต่างๆผมมากมาย ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับด้านคอมพิวเตอร์แทบจะทุกด้านเลยนะครับ ถึงแม้ว่าอาจารย์เองเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ชำนาญในทุกๆด้านที่อ่า เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ย แต่ว่าอาจารย์เขาก็ศึกษาหาความรู้ใหม่ๆมาเสมอ แล้วก็คอยมาช่วยสนับสนุนพวกผมในกลุ่ม ไอ ซี ที เนี่ยเป็นอย่างดีตลอดเวลา ซึ่งก็ตลอด หก ปีที่ผมอยู่ในโรงเรียนสุราษฎร์พิทยาเนี่ยผมได้ความรู้อะไรมากๆมากมาย ทางด้านคอมพิวเตอร์นะครับ เกี่ยวกับด้าน ไอ ซี ที อะไรต่างๆ แล้วผมก็ได้ไปศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยเกี่ยวกับสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศด้วย ซึ่งก็ได้ช่วยผมเป็นอย่างมากในการเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยนะครับ ครับ
สวัสดีครับ ก็มาจาก เอส เอ็ม ที รุ่นที่ห้านะ แล้วก็อาจารย์กิติมาเป็นครูที่ น่ารักใจดีแล้วก็ชอบช่วยเหลือนักเรียน เป็นครูที่แบบเข้าใจเด็กกันนะ แล้วเป็นครูที่อารมณ์เย็น แบบมีจิตวิทยาในแบบในการคุยกับเด็กทำให้เด็กแบบ ไม่รู้ดิคุยกับอาจารย์กิติมาแล้วอาจารย์พูดแล้วมีความสุขอ่ะ แล้วก็